안녕하세요 พบกับเซเน่เตโยเคเคนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม อยู่ในเกม ขอกดดูชื่อเกมก่อน อยู่วันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธเทพมังกรนะคะ จอมยุทธเทพมังกรมันจะมันจะมันจะ มันจะ ไม่ไม่แต่ว่าคล้ายนะมันเหมือนแบบเออกับ เกมเออเกมโรงเตี๊ยมสายย่อ เกมโรงเตี๊ยมสายย่อนะคะ ในในเกมโรงเตี๊ยมสายย่อมัน มันไม่สามารถว่ายน้ำได้ใช่ไหมคะ อันนี้มันสามารถว่ายน้ำได้ด้วยเกมนี้ คือเกมนี้มันไม่มีท่าเต้นนะมันมีให้นั่งสมาธิอย่างเดียวนะ ตอนนี้เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วนะจะไปจะไป หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว นี่คือนั่งสมาธินะคะ ถ้าใครอยากจะแต่งงานในเกมนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไป นะคะแล้วเราก็กระโดดลง มันจะมีปีกอันนี้มัน ในเกมนี้มันจะมีปีกแต่เกมเรียกเอ้ย เกมนั้นอะ เกมเอ่อโรงเรียนสายย่อจะไม่เวลาเรามีจะไม่มีปีกนะ อันนี้จะมีรอยเท้าเหมือนกัน เรากดที่ คนนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จัด ก่อนอื่นเราจัดทีมใช่ไหมจัดทีม จัดทีมเสร็จแล้วเราก็กดแต่งงานเสร็จ แล้วเราก็ซื้อสุราตรีเสร็จ แล้วก็จะมีคือคือเราแต่งงานแต่งงานใช่ไหมจะมีรายชื่อแต่งงาน แต่งงานอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ถ้าอยากแต่งงานก็แต่งงานตรงนี้ นี่ตรงนี้คือที่จัดงานแต่งงานนะจ๊ะ อันนี้ไม่มีท่าเต้นนะ เอฟเฟกต์ก็ ตรงนี้ก็มีฮิวเหมือนกันนะ อันนี้ก็ฮิว มันมีฮิวด้วย แล้วก็เป็นสาย อันนี้สามารถเปลี่ยนสายยิงแบบธรรมดาหรือฮิวได้ อันนี้สามารถมีฮิวกับ อันนี้สามารถกดนั่งเรือได้ มันไม่สามารถกดนั่งเรือได้คือเรือนี้ไม่สามารถนั่งได้นะ อันนี้ก็สามารถว่ายน้ำเล่นได้ แล้วเราก็อันนี้คือจัดแล้วเราก็จัดทีมใช่ไหมหรือ หาทีมข้างๆหรือหาผู้ ใกล้เคียงเล่น นี่คือจัดทีมนะ นี่คือ นี่คือสุดของ ไอโซน แผนไอโซนแผนที่แล้วนะ เราอยู่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่คือเรากดที่ แผนที่ใช่ไหมเราก็เห็นคำว่าแต่งงานเราก็ไปแต่งงานอันนี้คืออาจารย์ลูกศิษย์ อยู่ไหนวะ อาจารย์ลูกศิษย์อยู่ตรงไหนวะอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว อันนี้น่าจะลงเล่นได้ นี่คือถ้าใครอยากจะเล่นคนเดียวก็เล่นน้ำตรงนี้คนเดียวได้ เราจะมาหาอาจารย์ลูกศิษย์ มาทางนี้ ตรงนี้ก็คือรูปปั้นเราก็สามารถมาคารวะรูปปั้นได้ เรากดที่ลูกศิษย์แล้วเราก็พิมพ์ว่าพาลูกศิษย์มาแล้วก็พาลูกศิษย์มาสำ สำเร็จวิชา หรือออกจากอาจารย์หรือไล่ออกนี่ก็พามาศิษย์นี่ฉันไม่มีลูกเออดิฉันไม่มีลูกศิษย์ นะคะคือ น่าจะเป็นผู้เพิ่งหัดเออฉันเพิ่ง หัดหัดเล่นเลยเลยไม่มี ไม่ได้เสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขออภัยเสียงด้วยนะคะพอดี น้องแถวบ้านลอง ลองนะคะ อ๋อก็ขออภัยกับเสียงด้วยนะ อันนี้คือเรากลับสำนักใช่ไหม อัดอัดคลิปทีไรง่วงทุกที นี่คือเรากลับสำนักใช่ไหมคะนี่คือสำนัก สำนักก็จะมีอีเวนต์จะไม่เหมือนโรงเตี๊ยมสายย่อนะ ที่มีจัดโต๊ะจีนกินเลี้ยงนะคะ อันนี้ไม่มีนะ เกมนี้จะคนละแบบกับ เกมโรงเตี๊ยมสายย่อนะคะ อันนี้ก็คนละแบบนะเกมมันก็ มันก็เหมือนเหมือน มันก็ การต่อสู้ก็คล้ายๆกันอยู่นะ หรือถ้าเราจะคุยกับคู่รักเราก็มาคุยกันในนี้ โรงเตี๊ยมสายย่ออันนี้มาอยู่ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งตรงการเรียงลงมาใช่ไหม ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปพอดีว่าติดช่องพี่ติดช่อง YouTube พี่คนหนึ่งอะ ติดช่องเอ่อ YouTube พี่นะปิ่นโตอะ กำลังเพลินๆเลย นี่คือผู้บริหารนะคะ อันนี้เราก็ แล้วเราก็ทราบแล้ว ถ้าร่วมกิจกรรม สำนัก และ คนเอ่ออาวุธเอ่อ เควส รายวันเควสรายวันของสำนักนะคะแล้วก็ รับรางวัลอุทิศอุทิศสำนัก ค่าค่าจ้างสำนัก กองทุนสำนักมากมายนะคะแล้วเราก็ ในสำนักก็ ในโรงเรียนสายย่อมันไม่มี ให้เล่นน้ำใช่ไหม นี่มันให้เล่นน้ำอีกแล้ว อันนี้ก็ใครอยากจะเล่นคนเดียวก็ มาได้คนเดียวตรงตรงนี้ อันนี้อันนี้ขอตอบคำถามจาก คนที่คอมเมนต์คลิปที่แล้วนะคะ ว่าเกมนี้มัน เหมือนเกมโรงเรียนสายย่อไหม ตอบคำถามไปแล้วนะคะว่ามันก็เหมือนนะแต่ไม่มีท่าเต้นเท่านั้นเองนะคะ คือมันไม่มีไอ้นี่นะ นี่คือ นี่คือคำแซสนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเรากดเข้าทีมแล้วมันจะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวลองพูดในทีมดู เออ ขอทดสอบกับทีมก่อนนะคะ อ่าฮะ เนี่ยมันคือไม่สามารถคุยได้ นี่มันสามารถไม่พูดได้ไม่พูดได้นะคะ แล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ ไปแล้วล่ะ บาย ขอบอกขอบอกก่อนนะคะว่าเกม เอ่อโรงเรียนสายย่อเนี่ย ซึ่งในเกมก็ บี ที เอส ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งในเกมนี้ก็ บี ที เอส ยี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งอันเดียวกันนะคะ ซึ่งอันเดียวกับ Identity V นะ ใครจะเล่น ใครอยากจะแอดมาเป็นเพื่อนก็แอดมาได้นะ ไปแล้วล่ะ บาย